ปู่ศรีหน้าแก่ หนึ่งเก้าล้างยังไงครับ
โซดาไฟอย่างเดียวพี่ปลอดภัยที่สุด
ครับ
โอ้โห เหรียญนี้ อีกเหรียญอยู่ตลับเพชร พออยู่บางน้อยสองสี่ห้าเก้า
โอ้โห
ประวัติท่านมีบันทึกอยู่ในแถลงการสงฆ์ นี่ พออยู่บางน้อย เหรียญสวยเหรียญนี้วันนั้นซื้อมาล้านหนึ่งทั้งหมดเนี่ย
อืม
เหรียญนี้เหลือทุนเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว สองสี่ห้าเก้า เหรียญพระเกจิที่ทันตัว หนึ่งในสามเหรียญแรกของประเทศไทย มีพ่ออินวัดตาบรุงกิจ
ใช่
พ่ออยู่บางน้อยพ่อแก้วพวงมาลัยปีห้าเก้า
ใช่ ใช่
เอาว่าพ่อแก้วพวงมาลัยอ่ะยังมีแต่ทองแดงเลย ไม่มีเงินแต่พ่ออยู่เนี่ยมีเงิน สวยนะเหรียญนี้ผมบอกเลย
สวย
นะปั๊มก็เยื่อนไปนิดแต่ก็โอเค นะเกิดอุบัติเหตุในบล็อกแบบนี้ก็ทำให้ดูง่ายไปอีกแบบ สวยกงในตลับอ้าว
อืม
ก็น่าจะปิดท้ายไปนี้ด้วยเพราะอยู่บางน้อยแล้วครับ เพราะโคงวัดบางกระพร้อมใช้เหรียญท่านติดตัว
อืม สมเด็จเนื้อหยก
ไม่มีแล้วล่ะครับถ้าจะบอกว่าเหรียญสองสี่ห้าเก้า
อืม
อายุร้อยหกปีที่จะสภาพแบบนี้
อืม
ที่มีสวยกว่านี้เขาก็เขาก็ไม่ขายครับ
ครับ
นะไปถามกันก็สองสามแสนหมดครับ เขาอยู่บางน้อยมีตังก็หาพระไม่ได้ ไปถามอาจารย์ใครดูไลฟ์อาจารย์เปียกปากน้ำอาจารย์เปียกจะบอกเลย ว่าเพื่อนไงแขวนพออยู่แล้วโดนยิงไม่เข้า โอ้พออยู่บางน้อยเหรียญนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ สองนาที
สองนาทีนะครับ หลายแสนแน่
นี่ น้องขวัญชัยสวัสดีนี่ ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครอยาก นะรู้เรื่องราวของเหรียญราชบุรีนะเนี่ยแอดเฟซน้องเข้าไปเลย
อืม พี่ขวัญชัยสวัสดี
ผมสนับสนุนเต็มที่น้องคนนี้
เขียนราคายังครับอาจารย์
โอ้โห ต้องเขียน
ใช่
ต้องเขียนเลยเพราะอยู่บางน้อยเหรียญนี้
ตามเลยนะ
ปากกา
นี่นะครับ
พออยู่บางน้อยเหรียญนี้ครับ ใช่ครับอันนี้สวยคมสะใจ
อย่าเขียนเลยครับ แบ่งเอามาใช้
โหต้องบอกว่าพออยู่บางน้อยเอาว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีหูไม่มีหลังยันเนี่ย นะเสียรันชอยละวันปิดเจ็ดหมื่นนี้ก็ไม่ก็ไม่มีเหรียญเพราะอยู่หมุนเวียนเปลี่ยนมือแล้วเป็นเหรียญที่เก๊เยอะมาก
โอ้ ใช่
เป็นเหรียญที่เก๊เยอะมาก นะ คือต้องบอกว่า โอ้เหรียญนี้เกินคำบรรยายผมบอกเลย
โอ้จริง
นะคือเก็บแบบเนี้ย คือคุณจะเป็นเซียนเหรียญแนวหน้าของเมืองไทย
อืม
พออยู่บางน้อยนะฮะเป็นเหรียญที่ลงหนังสือเหรียญของอาจารย์สามารถคงสัตว์ เหรียญแรกๆของวงการพระเครื่อง ก็เหรียญท่านสร้างปีสองสี่ห้าเก้า เหรียญนี้นะถ้าตัดตลับเพชรนะ โอ้ยนี่ยังถูกกว่าเต่ารุ่นแรกอีกครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ณัฐวัฒน์นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท พี่สุรชัย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ไม่ทันนะครับ
ไม่ทัน
พี่มีนไม่ได้นะครับพี่อ่ะ
เชื่อไหมว่าเหรียญพ่ออยู่แบบนี้นะในไลฟ์ผมเนี่ย เป็นแสนก็ไม่มีให้ไลฟ์อื่นก็ไม่มี
ใช่ รัวมาเลย
อย่าว่าแต่ไลฟ์ผมไลฟ์อื่นเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบหกห้าเจ็ดสิบหกเห็นไหมเจ็ดสิบเจ็ดปิดโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งร้อย
นิดเดียว
นิดเดียวครับ
พี่พัฒน์อ่าพี่พันธ์พึกษ์สวัสดีครับ
แล้วดูดิพอเวลาแบ่งปันเสร็จกล้องโฟกัสเฉย
เออ
เหรียญนี้ตัดตลับให้ท่านเนี่ยจริงๆ นะ ถ้าท่านอยู่ในตลับ อือหืออร่อยเหาะเข้มขังเกินคำบรรยาย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ